เมื่อคุณถูกว่าว่ารวยอยู่แล้วตายไปก็เอาไปไม่ได้คุณคิดยังไงกับคำนี้ครับนี่คือคำอิจฉาของคนบางคนอยู่หรือเปล่าคำว่ารวยอยู่แล้วครับรวยอยู่แล้วเอาไปไม่ได้ผมสัมภาษณ์คนรวยหลายคนและตัวผมเองด้วยรวยอยู่แล้วจะรวยขึ้นไปอีกทำไมจะหาเงินขึ้นไปอีกทำไมมันเป็นอย่างนี้ครับเงินมันเป็นผลพลอยได้ครับมันสนุกกับการทำสิ่งดีๆให้กับโลกไงผมบรรยายสิ่งดีให้กับโลกแล้วคนก็ชมผมผมก็อยากบรรยายมากขึ้นเพราะคนชมผมผมก็ไปเรียนในสิ่งที่ดีมากขึ้นแล้วผมก็บรรยายให้กับคนอื่นมากขึ้นผมสอนให้คนอื่นมากขึ้นคนที่ทำรถยนต์เป็นรถไฟฟ้าครับช่วยให้คนที่ป่วยอยู่เชียงรายเราสามารถขับรถขึ้นเครื่องบินลดเวลาเพื่อไปหาคุณแม่ที่ป่วยได้ประหยัดเวลาได้และผมก็ไปถามคนที่ประสบความสำเร็จคือว่าถ้าผมจะให้เงินเดือนพี่เท่ากับที่พี่ได้รับในวันนี้แล้วบอกให้พี่เลิกงานพี่จะเลิกไหมคนสำเร็จบอกผมไม่เลิกเพราะผมสนุกในการทำงานสิ่งที่ผมทำงานอยู่มันเป็นประโยชน์ต่อคนวันนั้นเลยที่ผมไปสัมภาษณ์คนที่ทำข้าวพิเศษที่ไปสัมภาษณ์ข้าวกิมเมไมเนี่ยฮะกิมเมไมก็คือข้าวธรรมดามันเป็นข้าวที่สีขาวเนี่ยเพื่อนๆรู้ไหมว่าข้าวที่ขัดแล้วถ้าเรามากินเนี่ยมันก็คือน้ำกับน้ำตาลเมื่อเราย่อยแล้วมันคือน้ำตาลเลยท่านประธานบริษัทคนนี้เขาเป็นเบาหวานครับตอนอายุ 75 แล้วเขาทำผลิตข้าวพิเศษซึ่งมันอยู่ระหว่างข้าวกล้องกับข้าวขาวคือถ้าข้าวกล้องมันจะเป็นข้าวที่ดูดซึมได้ยากแล้วเวลากินมันจะมีแคลอรี่สูงเพราะข้าวมันหนักแล้วก็ย่อยยากด้วยเขาก็เลยทำข้าวอีกชนิดหนึ่งเป็นข้าวที่มีการสีพิเศษถ้าเป็นข้าวกล้องเฉยๆเนี่ยมันจะมีข้างนอกเป็นเหมือนกับเปลือกเทียนไขมันจะมีไขเมื่อมันมีไขเนี่ยร่างกายเราจะย่อยยากเมื่อร่างกายย่อยยากก็จะดูดซึมได้ยากเขาก็เลยผลิตข้าวพิเศษเรียกว่าข้าวกิมใหม่ๆและข้าวกิมใหม่ๆนี้มันดูดซึมได้ดีกว่าแล้วก็มีจมูกข้าวที่สามารถดูดซึมเขาบอกว่าข้าวเนี่ยมันคือสมุนไพรเลยนะถ้าเรามีช่วงที่มันมีวิตามินตรงส่วนนั้นที่ดีนะจะเป็นข้าวที่มีสมุนไพรเลยถามคนนั้นว่าท่านครับผมให้เงินท่านเท่ากับท่านได้เงินในตอนนี้ท่านจะเลิกงานไหมเขาบอกว่าไม่เลิกงานเพราะการที่จะทำงานนี้มันเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นลดการเป็นเบาหวานให้กับคนอื่นและเขาได้รับการตอบรับที่ดีแล้วเขาก็ได้เงินด้วยนะเพราะฉะนั้นผมสร้างบ้านพักคนชราเป็นไงครับผมก็อยากสร้างขึ้นอีกครับแต่คนที่ไม่รู้คนที่ไม่เคยประสบความสำเร็จเขาจะบอกว่าจะรวยไปถึงไหนไม่ใช่รวยไปถึงไหนครับผมสร้างแล้วมันสนุกทำสิ่งดีๆแล้วมันสนุกคนรักเราแล้วเขาชมเชยเราแล้วเขาก็ให้เงินกับเรานั่นคือเลิกไม่ได้ครับไม่ได้หมายถึงว่าจะเอาเงินคือไม่เคยโฟกัสเลยว่าตัวเองจะมีเงินแล้วจะเอาไปใช้ในบั้นปลายชีวิตเอาไปแล้วตายไม่ได้แล้วใช้ยังไงไม่ได้คิดอย่างนั้นครับคือมันสนุกกับการทำงานสนุกกับการให้สนุกกับการทำสิ่งดีๆให้กับเป็นประโยชน์และผมจะย้อนกลับไปว่าคนที่บอกว่าจะทำงานเยอะไปทำไมตายไปก็เอาไปไม่ได้นั่นคือคุณอาจจะเห็นแก่ตัวนะครับนั่นหมายถึงอะไรครับคุณทำเท่ากับคุณมีในตอนนี้คุณอยู่ในตอนนี้ได้เพราะอะไรครับสมัยก่อนคุณไม่ต้องหุงข้าวคุณไม่ต้องร้อนเพราะมีแอร์คุณมีไฟ เพราะคนรุ่นก่อนเขาสร้างแอร์สร้างไฟสร้างยารักษาโรคสร้างสิ่งต่างๆให้กับเรา เราได้ประโยชน์จากคนรุ่นก่อน แล้วเราตอนนี้มีเงินเหลือ คุณเอาไปไม่ได้ไม่เป็นไร คุณก็ให้ลูกให้หลาน และให้คนรุ่นหลังในการพัฒนาได้สิครับทำไมเรามาโฟกัสว่าตายไปเอาไปไม่ได้ เลยไม่ต้องอยากทำอันนั้นผิดแล้วครับ คนหลายคนบอกตายไปเอาไม่ได้ แล้วไม่ต้องทำอะไร เพราะคุณโฟกัสในตัวของเราเองอย่างเดียว คุณโฟกัสในการให้คนอื่นสิครับ เมื่อให้คนอื่นเมื่อไหร่ คุณจะมั่งคั่งด้วยซ้ำไป เพราะคุณให้คนอื่นเขาจะชมเรา แล้วเขาชมคุณเมื่อไหร่ คุณจะมีกระจิกกระใจในการอยากทำแล้วคุณจะสนุกอีก แล้วคุณจะได้เงินกลับมาทีหลังเอง ไม่ได้ตั้งใจรวยคุณก็รวยอยู่ดีครับ